RO 50G 5 ขั้นตอน
เมื่อวานเขาต่อน้ำระบบกลับด้วยนะแก้ใหม่หมด
แล้วก็ตัวแรกอ่ะ เป็นโคลนไหม
เป็นดินี่
เนี่ยพี่ติดนิ้วมาเลย
เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะน้ำประปานะ นี่ผมเนี่ยลื่นปึ๊ดเลย ก็กินได้อยู่เขาบอก
ชินไง
เอ้า ก่อน
ยังไง
สองก็บอกเลย
อ๋อนี่เรซินนี่ อลูคาร์บอน
เพื่อนเขาบอกอย่างนี้
เกต คาร์บอนเกรดได้เหมือนกันนะกองกลิ่นได้
นี่ไงเกต ล้างเลย ไปเปลี่ยนข้างบนอีก
สภาพข้างใน ก็ไม่สกปรกมากนะข้างในนะ
แต่ต้องทำที่นี่แล้ว ไม่ดาวหรอกมันเขียว เขียวเลยเขียวอื่นเลย มันออกไป
โดนไอโดนไอแดด
จับดิ เขาบอกข้อมูล ไม่ทำให้ไม่มีเลยอ่ะ
เอ้าทำไมน้ำไม่มีอ่ะ
ตันนะสิ ตันนะสิ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ก็ไหลผ่านได้หน่อยนึง
ไหลผ่านหน่อยเองมันก็เลยเบาไงน้ำนี่ เขียว ขีดตะไคร่
ดูสภาพดิ
อันนั้นไม่มีอะไรสะอาดเลย
เหลือง
เหลืองไม่ใช่
นานเนาะ
มาเขาบอกเขาใส่แล้ว
ธรรมดา
ตัวไหนนี่สีน้ำเงินนี่ใช่ไหม เบอร์เดียวกันใช่ไหม
เดียวกัน ใส่เบนเข้าไป ทำไมพี่แน่นไปเหรอ
มันไม่เข้า ไม่เข้าข้างล่างไงติด
เปลี่ยนข้อต่อใหม่นะ
ต้องใส่เสื้อกันหนาว
แบบหัวเสียบ นะครับ PP คาร์บอน เรซิน เป็นไอบอนID 1000ตัวนี้ ID 1000กรองกินได้ดีหน่อย ทั่วไปก็เป็น500 ID 500ฝั่งขวาเนี่ยตัว PP
ไม่เอียงนะ โอ้โหปลดออกแล้วก็จบจะไปปลดที่
สายออกจากปั๊มก่อนนะ เพื่อ ทิ้งน้ำ3ตัวแรก3ตัวแรกก่อน
นี่ ยิ่งแรงเลย
ไหนดูแรงดันหน่อยสิ
ปั๊มไม่ดีอ่ะ
ไม่น้ำไหลเบาขนาดนี้วะ เฮ้ย ไม่เต็มหรือเปล่าพี่ งั้นมันอาจเข้าเมมเบรนไม่ได้นะเบาแค่นี้
แต่หลุมก็แรงนะ เนี่ย จะปั๊ม
เฮ้ยไส้กรองมีปัญหาเหรอ ตอนนี้เทสนะทำไมน้ำออกจากปั๊มเบา เคยหน่อย ไหลแค่เนี้ย
ปิด
สีน้ำติดมาพอดีตัวหนึ่ง แต่ก็มีสีดำอยู่
อะไรจบแล้ว
เอาพันนะกลัวช็อตใช่ไหมเนี่ย
พันเสร็จไปเลย ตัดทิ้งว่ะ ไม่แน่แล้วนี่ เอาเฮียที่ปลดไม่ได้
ออกปั๊มนะ
นี่
โอเค ผ่าน3ตัวแรกแล้วออกปั๊มไหลปกติแล้ว
นี่เดี๋ยว ไล่น้ำก่อนนะ
15 นาที10 นาทีพอไหม
อ่ะมันก็น้ำผ่านอยู่นะจอน
เหรอ
ไม่เกี่ยวนะรูไส้ไก่มันก็ได้อยู่แล้ว เนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วไม่เป็นไรไง แต่ที่เรามันเปิดน้อยไง
น้ำทิ้งไปละตอนนี้ต่อเข้าเมมเบรน
อ่ะ
โอเค นี้เป็นสายที่ต่อลงถังเนาะ อันนี้คือน้ำที่ผ่านจากเมมเบรน วัดค่าน้ำดู ประมาณ40 ค่าน้ำตอนนี้นะครับ ก่อนเข้าเมมเบรน ก่อนเข้าถังนะครับ ออกจากเมมเบรนแล้ว เหลือประมาณ 18 อันนี้ก็ต่อสายเต็มระบบนะครับ เอาน้ำเข้าถังเก็บได้
อืม ผิดฝั่งอีก
เติมลมสักหน่อย น้ำไหลเบาเกิน
ตอนนั้นเขาจะน้ำถังน้อยแล้ว ก็ซื้อหลายแรงมากทุกฝั่ง อะไรเอา
ง่ายไงเต็มสายเลย
ละ